ทางอันนี้ช้ามากเลยมันจะมาไหมเนี่ย YouTube มาแล้วนะแต่ Facebook ยังไม่มาเลย
OMG
อย่านะ
อย่านะ แกอย่าให้ฉันได้สู้อีกนะ
อย่าทำร้ายฉันนะ ไม่มาจริงอะเนี่ย ไม่มาเป็นไรอะ
ทำไม ทำไมทำอย่างนี้ล่ะฮะ
มาอยู่ทางเดียวคือทาง YouTube
ยายออก็ทำอย่างนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เออเป็นอย่าง
แป๊บหนึ่งนะ Facebook ไม่มา มาทางเดียวคือทาง YouTube เนี่ยตอนเนี้ย
ทำไมแกถึงไม่มา
<laughs> ทำไมไม่มาล่ะนั่นสิ